สวัสดีครับท่านผู้ชม สวัสดียามเช้าที่ท้องฟ้าไร้เมฆมาสักก้อนเลย ครับ วันนี้ได้เวลา ที่จะ เก็บ ต้นดอกไม้ที่เขาบานเต็มที่แล้ว เหี่ยวเฉาและก็แห้งไป ตายนั่นแหละนะครับ เป็นธรรมชาติของสิ่งมีชีวิตทั่วๆไป เราจะเก็บเขาแล้วครับ แล้วเราก็จะเปิด ดอกไม้ใหม่ต่อไปครับผม เดี๋ยวเรามาดูต่อไปนะครับว่าที่เราเห็นเป็น ต้นไม้ที่เฉาๆนี้จะหมดไปแล้วจะเป็นอย่างไรนะครับ จากวันแรกนะครับ จนถึงวันนี้ หลายวันแล้วล่ะแต่ทีนี้ ไม่ค่อยได้ทำ วันนี้จะมา ทำต่อครับ นี่มีแรงงานกิตติมศักดิ์อยู่ข้างหน้า นี่คือป่าดอกไม้ที่สวยงามนะครับ ตอนนี้ก็เป็นอย่างที่เห็นนี่แหละครับเดี๋ยววันนี้จะเสร็จหรือเปล่าก็ต้องมาลุ้นกันหน่อย ครับ เวลาผ่านไปสักระยะหนึ่งครับ ตอนนี้ก็เย็นมากแล้วระยะใหญ่ๆเลยฮะ เรียบร้อยครับโอ้ ต้นตะไคร้ที่ปลูกไว้โดนทับกัน ทับด้วยหญ้าใบกล้วยบ้าง แล้วก็เคลียร์ได้ แล้วครับ เดี๋ยวค่อยมาเก็บรายละเอียดอีกทีหนึ่ง ต่อไปนี้เราก็จะ ปรับ location ใหม่ <laughs> เดี๋ยวก็มาว่ากันนะครับ หิวน้ำแล้วไปกินน้ำก่อน แม่มีน้ำกินไหม
นี่ไงนี่
โอ้ <laughs> เดี๋ยวเรามาว่าน้ำดื่มกันน้ำที่สะอาดบริสุทธิ์เลยล่ะครับ เอา ว่ากันไปครับ น้ำในธรรมชาติจริงๆ ครับสอยน้ำในธรรมชาติ นี่หลายลูกแล้ว คนละลูกพอ ครับ มะพร้าวน้ำหอม <laughs>
โอ้ยเยอะ
ท่านผู้ชมครับ ลืมเอาน้ำดื่มมา ก็เลยได้น้ำ มะพร้าวอ่อนนี่นะครับมะพร้าวอ่อนนี่ปลูกไว้23-24 ปีแล้วครับ ได้กินน้ำแล้วครับท่านผู้ชม นี่ครับ ความกระหาย ไม่ปราณีใคร <laughs> อึดใจเดียวหมดไปแล้วครับ นี่ ต้นนี้ครับมะพร้าว นี่ครับมะพร้าวต้นนี้ครับ ว้าว <laughs> ได้รูปให้เห็นครับผม